เฮ้ยเขาถามตายไหมปะเนี่ย มันก็มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์อะนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ ไม่นอยนะคะ ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆหลิงก็คือเราทั้งคู่รับ น้อมรับทุก
อืม
คำติชมอยู่แล้ว
ติชม
แต่มันเป็นคำถามแบบพลังบวกเชิงลบนะที่แบบว่า
ใช่
พลังบวกเชิงสังหาร
นะ
มาที่เรื่องของราวของขวัญจากแฟนคลับบ้าง การ support ล่าสุดที่เราไปออกสามแซ่บเนาะที่บอกว่าร้อยล้านเลย
อาค่ะ
มันจริงเหรอ
<chuckles>
รวมๆเหรอหรือยังไงหรือแบบ
พี่หลินอย่าขำสิ
ต้องหลีกอย่าขำอย่างเดียวลูก
คือต้องบอกว่ายังไงจริงๆคือหลิงอะไม่รู้เพราะหลิงไม่ได้ไม่ได้เป็นคนรับ
ใช
เออ
ใช่
แล้วเราเรารู้ยอดจากไหนทีมงานมาบอก
่ ก็จะเป็นมีมีคนที่ดูแลส่วนนั้นซึ่งก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า
เออ
แกะยากมากเพราะมันเป็นดอกไม
ใช่เพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะแล้วกว่าจะ
้
เออเออ
แกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีมงานเราก็มีอยู่แค่นั้น
แกะไม่ได้
บางครั้งเราก็ต้องเกณฑ์คนจากโรงงานป้ามาช่วย
แกะแกะไม่ได้เลย
โอ
แกะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
้ อันนี้คือเป็นการคาดการณ์เฉย
เป็นคน
เออ
ถึงมันอาจจะมากกว่าร้อยล้าน
อ่ะน้องออมคิดหนัก
หนูหนูไม่รู้ว่าแหล่งข่าวมันมาจากไหนเหมือนกันอ่ะมันจะถึงไหมขอให้ถึงเถอะสาธุเนี่ยกลับไปนับขอให้ถึงร้อยล้าน
เดี๋ยวนะ
ๆเออ
คือว่าเงินในบัญชีหนูก็ยังไม่มีขนาดนั้น
ยังไม่
<chuckles> ไม่น่าไม่น่านะคะใช่แต่ว่าคือคิดอยู่ว่าเพราะคือมันมันแกะยากนิดนึงก็อาจจะเก็บไว้อยู่อย่างงั้นไปไปเป็นแบบ
เออ
memory ของของหลิงเลยอะไรอย่าง
อ่าฮะ
เขาเขารวมในส่วนของทองคงทองคำอะไรอย่าง
เงี้ยค่ะ
ด้วยไหมส่วนอื่น
เงี้ยหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย
เออมีสิทธิ์นะ
รวมไหม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์บางทีเขาอาจจะคาดเดาจากการที่แบบเห็นเป็นกองใหญ่
อ่า
อ่
อะไรอย่างนี้หรือ
อ่
า
เปล่า ใช่ใช่
าอาจจะคาดเดาว่าเวลาถ้าทองคำขึ้นแล้วอาจจะ
แต่ยังไง
อ่า
ถึงจุดนั้น
อ๋อต้องขึ้นเป็นราคาไหนคะ
ค่าเงินเฟ้อได้ใด
ใช่อาจจะคาดเดาว่าถ้าเงินทองขึ้นเราจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ เออ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เออแล้วเรา
แต่ยังไงก็แล้วแต่กลับบ้านไปขอให้นับได้ร้อยล้าน
เออ ขาดทีมงานไหมนักข่าวว่างกันเยอะเลย
ถามว่าช่วยนับได้
แต่แบบว่าอาจจะเป็นในส่วนของการหายบ้างสูญหายบ้าง
ในในส่วนนี้ในส่วนนี้อาจจะยัง
เป็นมิตรมาก
มิจฉาอยู่แล้ว
เป็นมิตรมากนะคะ
เป็นมิจี้มากๆในส่วนนี้อาจจะยัง
ถูกต้อง เออ
เออ
อ่ะซีรีส์หน่อยซีรีส์หน่อย
ได้ข่าวว่า
ค่ะซีรีส์
อี พีแรกลูกค้าก็เข้าช่ำ
อ่า
แปดสิบห้าตัวพี่แหม่มคอนพี่แหม่มพี่แหม่มพยักหน้า
อ่า เหรอ
นับให้แล้ว
ขอบพระคุณค่ะคุณลูกค้า
จริงป่ะพี่แหม่ม
เห็นเขาว่ากันว่าอย่างนั้นก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามาในตรงนี้ด้วยนะคะใช
อ่าต้องขอบขอบคุณมากๆค่ะ
่
ถือว่าเยอะสุดๆนะสำหรับการแบบซีรีส์หนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยละครหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
อันนี้แหล่งข่าวมาจากไหน <chuckles> อันนี้ไม่รู้
ไม่ทราบอ่ะ เขาว่ากันมาพวกพี่ก็มาถาม
เขาว่ากันมา เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า
อา
เออ
เออแต่ว่าแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะดีใจมากเลยเนาะที่แบบแฟนๆช่วยทำให้แบบซีรีส์ของเราถูกแชร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดีใจดีใจมากๆเลย
อืม ถ้า ถ้า ถ้าเข้าเยอะขนาดนี้ก็ดีใจค่ะ พี่ดิวจะได้ยิ้ม
เนาะ
ยิ้มอย่างมีความสุขจะได้หายเหนื่อยค่ะ
คนผลิตจะได้แบบว่ามีกำลังใจ
คนจะมีกำลังใจ ใช่ค่ะ
อันนี้คือจะทำลายสถิติทุกเรื่องเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อืม สถิติอะไรคะ?
สถิติแบบว่าลูกค้าหลั่งไหลไง
อันนี้ก็ไม่รู้ว่า Fake News หรือเปล่าอะ
อ่าก็ต้องตรวจเช็คก่อน
เออ ใช่แต่ว่าอันนี้ยังไม่
ใช่ไหม
ยังไม่ได้ดู หมายถึงว่าไม่ได้นั่งนับ แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาดูตอนแรกเพราะว่าวัน
อ่า
วันนั้นซ้อมแฟนมีตอยู่
เออแต่มีคนนั่งนับแล้วตอน่นี้กำลังนับในใจอยู่ฝั่งนู้นนั่งนับคิดเดียว
ใช
มีสิทธิ์
อา มีสิทธิ์จริงเหรอ?
มีสิทธิ์หรอ
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ค่ะเจ๊
มีสิทธิ์ถึงลูก
เออ
อ๋อ
เพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
เนาะ
ดี ดีใจแทนช่อง
สาธุขอให้ครบแปดสิบแปดตัว
เออ
ค่ะ
เพิ่มด้วยเหรอ
จะจะได้ผลิตละครมาเยอะ ๆ ไง
เอ
ส กอา
อ
มอบความสุขคืนผู้คุณผู้ชมค่ะใช่ครับ
คุณผู้ชม เออ
แต่ตอน meeting มากได้เสิร์ฟเสิร์ฟความหวานฉ่ำเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างที่ผ่านมา
เออ ก็ดีนะคะเหมือนกับว่าเราอย่างที่พี่หลิงบอกเลยว่าเหมือนเราได้คืนความสุขไปให้แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
อืม
ยิ่งแบบเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งนี่ใช่ไหมเอ่อ Impact Arena เมืองทองธานีนะค
ค่ะ
ว้ายเป็นการแบบ
ะ
ค่ะ
เป็น แฟนแฟน
fan meet
เป็นแฟน
คอน
fan con
ค่ะใช
คอน
เลย
่
ใช่ค่ะ
แฟนคอนที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เออและในส่วนนี้เราจะมีเตรียมโชว์อะไรพิเศษบ้างเห็นบอกว่าจะขนรถกายกรรม
กายกรรม
กายกรรม
ต้องมาหนึ่ง
ในส่วนนี้อาจจะมีกายกรรม
สลิง
อ่า
โหนสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
พ่นไฟ
มาหมดเลยเหรออะไรยาก
เนาะ
ใช่ออมทำเอง
ๆเอา
เออ
อีก
แล้ว
พี่
แล้วนะ
แล้วพี่หลิงทำอะไร
พี่หลิงยืน
แล้วพี่หลิงทำ
อีก
เชียร์
อะไร
แล้วเนี่ยชอบเชียร์ชอบมอง
พี่หลิงยืนเชียร์ข้างล่าง
ยืนเชียร์
เนี่ย
คาดหวังแล้วนะแฟนๆคาดหวังแล้วนะ
ใช่
คือน้องทำได้ทำดีได้ให้ทำไปเลยทำได้ทำไป่เลย
ใช ทำได้ทำไปก่อน
อันนี้คือ
ค่ะ
แล้วเราล่ะ
น้องออมทำได้น้องออมทำไปเลยพี่หลิงบอก
เออ พี่หลิงยืนพี่หลิงยืนตบมืออย่างเดียว
ใช่
แต่วันนี้ถือว่าเป็นแบบ fan con ที่แบบรวมแฟนคลับไว้แบบจำนวนเยอะสุดเลยไหมคะสำหรับอิมแพค
ไม่แน่ใจจำนวน
เยอะนะ แต่ว่าคือ
ใช่ค่ะ
น่าจะเยอะสุดเท่าที่เปิดมา คือปกติเราจะประมาณ สองสามพัน คนแต่อันนี้น่าจะมากกว่า
เออ
สองสามพัน แล้ว
เออ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนคอนที่แบบว่าเราต้องร้องเต้นค่อนข้างที่จะทั้งโชว์เลย
แล้วพื้นที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช
ใช่ไหมอืม
่
แล้วจะเสิร์ฟกี่รอบดีคะ
เห็นบอกว่าจะเล่นหนึ่งเดือนเต็มเลยไม่หยุด
ปีหน้า
สามสิบรอบ
นะไหนบัลล่า
เท่าไหร่นะ
แบ็คพิงเล่นสามเราเล่นสามสิบเลยเหรอ
สามสิบรอบ
โอ้โหเล่นทุกวันเลย
นี่จองอิมแพกยังไงนั้นน่ะไปเรื่อยแล้ว
หลิงหลิงกลับมาก่อน
เออ
บอกแล้วนะคะว่าอย่าต้องหารร้อยนะคะข่าวสำนักไหน
ทุกอย่างอ่านรอ เออ
ต้องหารร้อยต้องหารให้ถูกสำนักนะคะ
เออ
เอา
เออ
หา
ออม
จริงๆแล้วเราวางไว้กี่วัน
หนึ่ง
อันนี้หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
จริงๆวางไว้หนึ่งหนึ่งวันค่ะ
ค่ะหนึ่งวัน หนึ่งวัน
แต่ไม่ได้วางว่าจะมีเพิ่มรอบหรืออะไร
ไม่
ถ้าบัตร
เพิ่ม
ฮัลโหล
ตัวเอา
รอบ
พี่ดิ
เร็ว
เลยเหรอ?
ว
นี่ยกหูใส่โต
เออเออนี่
เอ
<laughs> อาจ
อ
ยังยัง
จะมีนะ
อา
ไม่รู้เลย
อ่
จริงเหรอ
อ่ะ
า
อาจจะเพิ่มเป็นรอบพิเศษในช่วงของตีห้าในส่วนของตี
เปล่า
อ่า
ห้า
อันนั้นอาจจะเป็นในส่วนนั้นอาจจะ
ทำอะไร
เนาะ
เป็นไปต่อถ้าตี
เออ
เออ
ห้าจะแบบมีไป
เนาะ
ชวนแฟนๆหลับ
ต่อ
รันยาว่
ใช
หัวเราะอย่างเดียว
เดี๋ยวจะไปเล่น
หัวเราะอย่างเดียว
กลางวันแล้วกลางคืน
โชว์แบบแฟน
ตอนนี้ไม่ทันอะ
โอ้ยหนูว่ามีอยู่แล้วนะแบบโชว์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เธอ
ก็ใคร ๆ ที่เข้าโชว์ก็เห็นตามนั้นน่ะค่ะ
ๆอืม
ใช่ครับ
เออเพราะทำไมคะ หุบเหยื่อนทำไมคะน่ะ อ๊บ
เออ
เออ
มันยังไง
อาชี้แจงนิดหนึ่งค่ะชี้แจงสังคม
ไม่มีไม่มีอะไรให้ชี้แจง
ไม่มีเลย
ไม่มี
ชี้แจงสังคม
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย
เออ
ใช่ครับ
อ่านตีลูก
อ่ะล่าสุดเราถูกตั้งกระทู้ถามถึงบทบาทการแสดงการเป็นนางเอก
เรียกอย่างนี้
ใช่ว่าแบบตั้งคำถามว่านี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
อืม
เฮ้ยเขาถามตายไหมปะเนี่ย
แรง
มาก
แรงว่ะ
แรง
คือ
แล้ว
มาก
ฉันเห็นผ่านๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้
รับแรงมาก
เอาเห็นเห็น
ตั้งใจอ่ะเห็นเห็นเห็น
เห็นไหมลูก
เห็นแล้ว
ผ่านๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์อะนะคะก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ
อืม
แบบเต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมาอะไรอย่างงี้เนาะใช่
อืม อื
พี่
มๆๆ
แล้วแต่คน
ออมหน่อยไหม หน่อยไหมหน่อยไหม
ไม่หน่อยนะคะ
อืม
กำหมัดไหม
เออ
หมายถึงว่ากำหมัดเลยไหม
ไม่กำหมัดเลยไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถวิจารณ์ได้ค่ะใช
ที่จริง
่
เออ
คำถามแบบนี้เราก็เจอมาตั้งแต่แรก
จริงปะเนี่ย แสดงว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านด้วย
ๆไม่
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เคยเห็นแต่ว่าคือเหมือนกับ เออก็ก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละที่เขาจะวิจารณ์ได้อะไรอย่าง
เออ
ก็แสดงที่เราเห็นก็แสดงว่าเราเลื่อนฟีดดู
เงี้ย
feedback อยู่ตลอดใช่ไหมออม
แอบเล่นไอจีอยู่ตลอดเวลา
เออแสดงว่าทุกอย่างที่แฟนๆส่งหาเราก็เห็นหมด
อ๋อ
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็มักจะ เออก็ทำให้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนคลับเราก็น่ารักเข้าไปปกป้อง
อืม
ได้
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออจริงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะก็จะตั้งใจทำงานค่ะ
อ๋อฮะ เออคือสวยคนละแบบสวยคนละแบบ
อืม ใช่ คนเราสวยคนละแบบ
แต่ ทุกคนทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะ คร
เออ
ส่วนตัวเราว่าเหมาะสมไหม
ับ
ฮะส่วนตัวว่าเหมาะสมไหมเหรอ
ฮะ
อ่ะต้องพี่หลิงตอบแล้ว
เหมาะสมไหม
อะไรนะ
อันนี้ต้องต้องให้คนอื่นตอบละ
ค่ะ
เออ พี่หลิง
ส่วนตัวว่า
ค่ะ
เออ
เหมาะสมไหม
หลิงนี่สวยไหมคะ
เหมาะสมที่จะเป็นนางเอกไหม
อ่า
เขาเป็นนางเอกค่ะ
ก็เขาถูกตั้ง
เอ๊ะ
เขาเป็นนางเอก
คำถามไง
ใช่ เขาสวย จริง ๆ หนูว่าจริง ๆ ความสวยอะ คือแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน
ใช
อืม
่
ใช่ อันนี้หนูเข้าใจค่ะ แต่ว่าคือเขาทำงานเก่งจริง ๆ อันนี้เราว่าไม่ได้ คือศักยภาพเขาถึงจริงๆ
อืม
อย่างในกระทู้นั้นตัวตัวหลิงเองก็โดนพ่วงไปด้วยเรื่องของความสามารถการแสดงบอกว่า
ต้องชื่นชม อืม
ยังไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าหน้าเขาเป๊ะอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ ก็จริง ๆ หลิงก็ คือเราทั้งคู่รับ น น้อมรับทุก
อืม
คำติชมอยู่แล้ว
ติชม
ใช่ค่ะ
ใช่
อะไรที่คอมเมนต์ที่แบบมีประโยชน์ต่อเรา เราก็น้อมรับตลอดเลยใช่
อืม
ก็ขอขอบคุณทุก ชื่นชม แล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ให้ ให้เรา ให้กับ ให้กับเราได้เรียนรู้ ใช่ค่ะ
เออ
แต่มันเป็นคำถามแบบพลังบวกเชิงลบนะที่แบบว่า
ใช่
พลังบวกเชิงสังหาร
ท้ายแบบขอโทษเราก่อนขอโทษเราก่อนแต่ตั้งคำถาม
เออ
เออไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เพราะเราทั้งคู่ก็ตั้งใจทำงานกันสุดๆอยู่แล้ว
ใช
ไม่ว่าจะผ่ลออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เสียใจ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำทุกโอกาสที่เราได้รับมาอย่างเต็มที่จริงๆนะ
อืม
อืม
ใช่ เจอบ่อยเหรอ ก็ไม่นะเราก็เราก็เทคในสิ่งที่มันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอันไหนไม่จริงเราก็ปล่อยไปทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ได้
อ่า เออ
อืม
ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงไหมคะน้องออม
ไม่แน่ใจอ่ะ
แต่ว่ายิ่งโด่งดังมันก็ยิ่งมีกระแส feedback ทั้งบวกทั้งลบอะไรเงี้ยเข้ามา
อืม
เพราะตอนนี้พี่หลิงกำลังประมวลอยู่ยิ่งสูงยิ่งหนาวแปลว่าอะไร
เออหนูหนู
อันนี้ <chuckles> แปลว่าแอร์เย็น
จริงๆก็
เออ
แอร์เย็น
จริงๆจริงๆมันก็แล้วแต่มุมมองว่าเราจะมองว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวถ้าเรามองข้ามอะไรไม่ดีไปได้ออมว่ามันก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
อืม เออ เพราะฉะนั้นข้ามค่ะ
ข้าม
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ปิดแอร์ ปิดแอร์
ปิดแอร์อยู่อย่างนั้น
ปิดแอร์
อ่ะถ่ายรูปค่ะ take a photo first okay together
นี่ก็พอ นะเริ่มจาก
ลิงออ okay.
กีกีกี
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA Facebook TOPDARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ